กิจกรรมเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ นางสาวพุทธชาติ อินสวา จัดหางานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ ลงพื้นที่พบปะกับผู้ผ่านกระบวนการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน เพื่อให้ข้อมูลและเตรียมความพร้อม ก่อนเข้ารับการสัมภาษณ์งานจากสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ เป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ในการดำรงชีพด้วยอาชีพสุจริต เพื่อคืนคนคุณภาพสู่สังคม ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน โดยมีนายโยธินประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน งานจัดหางานในประเทศ และแนะแนวอาชีพ นางสาวพุทธชาติอินสวา จัดหางานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานจัดหางานในประเทศ และแนะแนวอาชีพ เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ทำแบบทดสอบความพร้อมทางอาชีพ และเล่นเกมตอบปัญหาด้านอาชีพ ในกิจกรรมสัปดาห์แนะแนว ณ โรงเรียนมงคลวิทยา โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ นางสาวพุทธชาติอินสวา จัดหางานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่งานจัดหางานในประเทศ และแนะแนวอาชีพ ให้การต้อนรับอาจารย์ และนักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่มาศึกษาดูงาน ณสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน โดยมีกิจกรรมการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน บรรยายภารกิจของกรมการจัดหางาน การทำแบบทดสอบความพร้อมทางอาชีพ การแลกเปลี่ยนความคิด Inspiration Talk และพาเยี่ยมชมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน โดยมีนักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาดนตรี ชั้นปีที่ สาม เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบ คน งานจัดหางานต่างประเทศ และงานตรวจและคุ้มครองคนหางาน นางสาวพุทธชาติ อินสวา จัดหางานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานตรวจและคุ้มครองคนหางาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่น เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเรียกเก็บค่าบริการและค่าใช้จ่าย เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และให้ปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัด ณ โรงเรียนฟูยูสมาร์ท สอนภาษาญี่ปุ่นลำพูน ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน งานตรวจและคุ้มครองคนหางาน และงานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว นางสาวพุทธชาติ อินสวา จัดหางานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานตรวจและคุ้มครองคนหางาน ออกตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบการ กรณียื่นคำขออนุญาตทำงานของคนต่างด้าวสัญชาติจีน ในพื้นที่อำเภอแม่ทา อำเภอป่าซาง อำเภอเวียงหนองล่อง และอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน จำนวน สี่ แห่ง คนต่างด้าวสัญชาติจีนจำนวน สี่ คน ผลการตรวจสอบพบว่า สถานประกอบการมีการดำเนินกิจการตามที่ยื่นขอจริง และมีความประสงค์จ้างคนต่างด้าวสัญชาติจีน เนื่องจากเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติ และประสบการณ์ทำงานตามที่สถานประกอบการต้องการ คนต้องการหางาน นายจ้างต้องการหาคน ติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน บริการด้วยใจเพื่อคนไทยมีงานทำ